สวัสดีครับ ผมชื่อนายบุญยิ่งสาแก้วนะครับ มากับช่องผักสดกับรถใหม่นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม MU-X ตัว elegance เครื่องยนต์ สองจุดสอง ใหม่ว่าเขามีอะไรใหม่บ้างนะครับ เพราะตัวนี้เรายังไม่ทราบราคาเนาะเรายังไม่ขออ่า เบอร์นะครับ ยังไม่ขอไอใบราคามาดูนะครับ ส่วนเราทราบราคาแล้วเราจะมาดูให้ชมใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวนี้ประหยัดน้ำมันกว่ากระบะอีกนะ เมื่อกี้แอบไปส่องดูกระบะใช่ไหม ตัวนี้ลิตรหนึ่งทำหลักกระบะ สิบห้าจุดสอง นะ อันนี้ สิบห้าจุดสี่ นะ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมนะ ผมว่า ดีขึ้นนะครับ ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ตัวนี้ออกตัวเร็วขึ้นนะ มันมากับเทอร์โบไฟฟ้านะครับ อี วี จี เอส เนอะตัวนี้ก็มากับกำลังแรงม้าเพิ่มขึ้นนะ จากของเดิมตัว หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า สามร้อยสิบนิวตันเมตร ตัวนี้เนี่ยเอาตามสเปคแบบตรงๆเลยนะครับ แอบครบถ้วนเลยนะครับ มากับเครื่องยนต์ สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ใหม่ แปด สปีด ซึ่งจะทำให้การตัดต่อกำลังเนี่ยตัดต่อกำลังได้ smooth มากขึ้นนะครับ รถไหลลื่นมากขึ้นทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วก็ห้องเผาไหม้แบบ multi-core นะครับ ซึ่งจะเพิ่มหัวฉีดแรงดันน้ำมันสูงนะครับ เพิ่มแล้วฉีดได้แรงมากขึ้นและฝอยมากขึ้นนะครับ รถถึงประหยัดน้ำมันมากขึ้นเนาะตัวนี้รายละเอียดตัวรถนะครับ ความปลอดภัยเทคก็จะมากับ Blind Spot และ อาร์ ซี ที เอ เนาะสองตัว ตัวนี้ก็มากับดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กมีหกใบ หรือว่าถุงลมหกใบนั่นเองนะครับ อันนี้ช่วงล่างด้านหลังแบบไฟลิงเนาะช่วงล่างด้านหน้าอิสระปีนกคู่นะครับท่านผู้ชมก็ข้อมูล ได้แบบง่ายๆเลยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ตัวนี้ก็มีอะไรบ้างเบาะปรับไฟฟ้ามีข้างเดียวนะ เป็นฝั่งคนขับนะแปดทิศทาง ฝั่งผู้โดยสารฝ่ามือสี่ทิศทางเนาะอ่า ตัวนี้ก็เป็นเบาะนะครับ อ่า สีนวลตาทีเดียวนะครับ หน้าจอแบบเก้านิ้วนะครับ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay และ Auto แบบ wireless นะครับพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังเนาะ มากับ cruise control เนาะสำหรับรุ่น Ultimate และ อาร์ เอส จะได้ Adaptive Cruise Control มาพร้อม Stop and Go นะครับ ทุกรุ่นก็มากับ Auto Hold เบรกมือไฟฟ้าครับ ทุกรุ่นครับ Auto Hold เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็จะมากับเครื่องยนต์ สองจุดสอง เนี่ยจะไม่มีขับ สี่ นะ จะมากับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ อ่า มากับ Lineartronic เนาะนะครับ อันนี้ก็แอร์ดิจิตอลแยกโซนอิสระซ้ายขวาได้ทุกรุ่นนะยกเว้นรุ่น Active ที่จะไม่ได้นะครับ อันนี้ก็กระจกตัดแสงครับ กระจกตัดแสงเป็นแบบออโต้นะครับ กระจกตัดแสง อ่า ก็จะมีมาให้แต่รุ่น Elegance Ultimate อาร์ เอส นะครับ จะมี สาม รุ่นที่ได้ใช้เนาะนะครับ ก็ตัวนี้ก็ อ่า เปิดออกมาก็ที่วางแก้วน้ำที่วางขวดน้ำนะครับ อันนี้ก็จะมากับอ่ะ soft touch ไม่ soft นะครับ กระบะก็ไม่ soft นะ แต่จะมีที่ล็อกฝาท้ายมาอ่าที่ล็อกอ่ากล่องเก็บของมาให้เนาะอันนี้ก็อเนกประสงค์ทีเดียวนะครับ อ่า ตัวนี้ด้านบนอ่าแต่ก่อนมันมีเนาะในนี้ไม่มีแล้วเนาะมีแต่ด้านล่างอย่างเดียว แต่เขาทำมาใหญ่ขึ้นเนาะ อ่า ก็จะตัดด้านบนทิ้งไป ก็จะตกแต่งด้วย soft touch ตรงนี้ จริงๆคนใหญ่มีด้านบนมากกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะเก็บของได้เยอะขึ้นเนาะ นี่ก็ มากับ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้นะครับ Type C นะครับ แล้วก็จะมากับช่อง Power Outlet มาให้หนึ่งช่องตรงนี้นะครับช่อง Power Outlet อันนี้ สิบสอง โวลต์นะช่อง Power Outlet นะครับนี้ตรงกลางไม่มีอะไรนะครับ ยู เอส บี Type A Type C ก็จะไม่มีเสียดายรุ่นนี้ไม่มี Wireless Charge มาให้นะนะครับ ไม่มีรุ่นพี่อย่าง อาร์ เอส ก็ไม่มีนะครับ อ๋อก็ตรงนี้ก็ที่ใส่แว่นตานะครับอ่ะที่ใส่แว่นตามีมาให้นะครับถือว่าโอเคมากๆเลย ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็อ่าตัวเปิดปิดเซนเซอร์ step sensor นะครับ อันนี้เปิดฝาท้ายนะครับ อันนี้ก็ ดี พี เอฟ นะครับหรือว่า Diesel Particulate Filter การทำงานของเขานะครับทำงานกึ่งอิสระนะครับ อธิบายให้ฟังง่ายๆ ถ้าเราวิ่งรถ นะครับ ความร้อนสูง ความร้อนมันได้ มันทำงานให้เราอัตโนมัตินะสำหรับตัวนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เราวิ่งน้อยแล้วความร้อนไม่ถึงมันจะเตือนให้เรากดตรงนี้นะครับ อ่า เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ตัวนี้วัสดุนะครับ ถ้าเป็น Active ก็จะได้ยูริเทนนะ ที่เหลือก็ Elegance อาร์ เอส Ultimate ก็จะได้หุ้มหนังนะครับ อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับ รุ่นนี้ได้ cruise control นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Ultimate อาร์ เอส ก็จะได้ Adaptive Cruise Control นะครับ ก็ถ้าเป็น Active จะได้ถุงลมสองใบนะ ส่วนที่เหลือ Elegance Ultimate อาร์ เอส นะครับ ก็จะได้ถุงลมหกใบนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ไม่ชอบฟังก์ชันเยอะนะครับ เวลาบำรุงรักษามันง่ายเนาะสำหรับรุ่น อาร์ เอส Ultimate ก็จะได้ความปลอดภัยครบหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตือนกันชนหน้า เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทางหน้า Blind Spot อาร์ ซี ดี อาร์ ซี ดี บี นะครับ เตือนของนักเรียนดึงพวงมาลัยกลับมาอยู่ในเลนรักษารถอยู่ในเลนเพราะว่าก็มีพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็มี lane centering มาให้นะครับสำหรับตัว Ultimate เอส นะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะบำรุงรักษาง่ายเนาะ ซีรีส์ยางนะครับ ถ้าเป็นตัว Active ก็จะมากับซีรีส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Elegance ก็จะมากับซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ถ้าเป็น Ultimate อาร์ เอส นะครับ มากับซีรีส์ยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ขอ ยี่สิบ นิ้วแต่ว่าแม็กมันจะคนละลายกันนะครับท่านผู้ชมนะ คนละลายกันเลย แต่ทุกรุ่นย่อยเนี่ยมากับดิสเบรกสี่ล้อหมดเลยนะครับ ถือว่าตัวนี้ไม่กักนะนะครับ ไม่กักเลยนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ อ่า ไปใช้งาน แต่การเปลี่ยนก็ถือว่าคุณต้องยอมรับนะครับดิสเบรกสี่ล้อเปลี่ยนหนักเหมือนกันนะนะครับ ไม่เหมือนกระบะเนาะนั่นดิสหลังดำเนาะนะครับ ก็คุณต้องยอมรับเบรกเบรกได้ดีมากขึ้นเบรกสั้นลงนะตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ด้านหน้าดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ความน่าสนชุดแต่งสวยๆนะครับ ก็ในอนาคตรุ่นนี้อาจจะมีกล้องมารอบคันใครจะไปรู้นะครับ แต่ตัวนี้ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ ตัวนี้มากับราคานะครับล้านสี่กว่านะครับล้านสี่กว่า ก็มากับสีขาวมุกโดลไม้เวฟเพลนะครับ ซึ่งต้องเพิ่มเงินหมื่นสองนะครับท่านผู้ชมนะ ขอบคุณสถานที่แต่ทำด้วยนะครับท่านผู้ชม อึ้งวันไตจังหวัดนครปฐมนะครับ สนใจรถ walk in มาที่โชว์รูมได้เลยนะครับ หรือว่าคุณอยากติดต่อกับโชว์รูมเนี่ยผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับไว้ให้ไฟหน้านะครับ กับไฟท้ายแบบ Dynamic Blade นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวมือกล้องรออยู่นี่แหละนะครับ เดี๋ยวเปิด ไฟให้ดู อ่า ไฟนะครับถือว่าแสงสีขาวนะครับหลอดข้างในนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ตัวนี้ก็เป็นแบบ Dynamic Blade นะครับอ่าเป็นเหมือนบูมแมลงมันนะนะครับเดี๋ยวไปดูไฟท้ายกันครับว่าเป็นยังไงครับ Dynamic Brake เดี๋ยวเราไปเปิดไฟฉุกเฉินให้ดูนะครับมือกล้องรออยู่นี่แหละนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น แอล อี ดี เหมือนเหมือนรุ่นรถยุโรปรุ่นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมถือว่าโอเคนะครับสวยงามนะครับสวยงามเลยนะครับไฟแต่ก่อนมันจะเป็นหลอดนะครับตอนนี้รถทุกวันนี้เป็น แอล อี ดี อันนี้ต้องเรียกว่า Full แอล อี ดี นะนะครับอ่า Full แอล อี ดี เลยสำหรับไฟท้าย Dynamic Blade สวยงามด้านบนเป็น shark fin นะครับไฟเบรกรุ่นที่สามไลฟ้านะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วกล้องมองหลังเพียงตัวเดียว step sensor มีมาให้นะครับ step sensor ตัวนี้ก็จะกดจากอ่าตรงนี้นะครับ อ่ามีมาให้นะครับ อ่าปึ๊บ อ่า นี่ครับ step sensor นะครับฝาท้ายไฟฟ้ามีมาให้สามรุ่นบนอย่าง Elegance Ultimate และ อาร์ เอส นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบการหนีบครับมันจะหนีบผมแรงไหมอ่านะครับเอาชีวิตเสี่ยงนะเนี่ยเอาไหลมาเบาๆนะลูกโอ้ ได้เหงื่อเหมือนกันครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force ใหม่ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมทำให้ผมอึ้งนะครับไปดู Eco Sticker MU-X ประหยัดกว่ากระบะนะครับท่านผู้ชมนะลิตรหนึ่งวิ่งได้ สิบห้าจุดสี่ นะครับถ้าเป็นกระบะ สิบห้าจุดสอง ต่างกันสองร้อยเมตรนะท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่ามันน้ำหนักต่างกันหรือเปล่านะครับอันนี้มากับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ อ่านะครับอ่า นะครับปิดไปนะครับอ่าการปิดนะครับ อ่าตัวนี้ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับไม่ต้องไปขนของแล้วไปเตะเสียบุคลิกนะครับอันนั้นคือรุ่นเวอร์ชันเก่านะครับอันนี้เดินมาหาตัวรถ walk in เข้าไปนะครับล็อกรถแล้วก็พกกุญแจนะครับเดินได้ยินเสียงตืดแล้วเดินออกมานะครับเก้าหนึ่งเพื่อ confirm การเปิดนะครับเพราะว่ามันจะมีระยะในการเปิดอยู่ถ้าใกล้ไปเดี๋ยวมันจะชนเอานะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เปิดมาแล้วอันนี้ชุดแต่งนะอ่า โอ้ชุดแต่งได้เหมือนกันเนาะชุดแต่งท่อท่อหลอกนะครับท่อจริงอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้ท่อหลอกตันหมดเลยเนี่ยท่อหลอกแต่ง อันนี้สวยงามนะครับแต่งแต่งสวยงามสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวไปปิดไฟไอ้นี้เขาก่อนนะครับ ก็ถือว่ารุ่นนี้ ราคาราคาล้านสี่ครับสำหรับคนที่ไม่ชอบตัวท็อปเนาะ ก็จะมี blind spot อาร์ ซี ดี เอ เข้ามา แอร์แบ็กหกใบอย่างที่ผมบอกนะครับก็มากับดิสเบรกสี่ล้อ นะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่มาให้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในระดับหนึ่งแต่สำหรับคุณที่อยากได้ตัวท็อปก็ไป Ultimate อาร์ เอส นะครับก็จะได้ระบบความปลอดภัยค่อนข้างครบเลยนะครับ ก็ สำหรับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะนะครับ ขอบคุณสถานที่จัดทำด้วยนะครับอีซูอึ้งงอนไตจังหวัดนครปฐมนะครับ ที่เอื้อเฟื้อรถถ่ายทำให้กับเราในวันนี้นะครับ สนใจรถเชิญที่โชว์รูมได้เลยนะครับ หรือว่าจะอยากจะติดต่อกับเซลล์นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ติดต่อกันเราเองเนาะผมเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณจะได้รถใหม่ๆที่สวยไว้ ก่อนปีใหม่นะครับ คุณมาดู MU-X ได้นะครับ มาก่อนจองก่อนได้รับรถก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ